สวัสดีครับจาน อือ แอม เล่นคอครับ
เอาอีกแล้ว โอ้
<laughs> เมื่อวานก็ล้างรถครับดู อันปอนล้างรถเมื่อวานอีก โมเมนต์มดทั้งแล้ววะน้ำ
ยัง
อ๋อย่างแล้วเนาะ ได้หลายมือยึดแล้ววะ แต่เช้าเลยครับ แม่หกโมงพระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นอยู่วะ
ยังฝนตกว่า
เออ เอาสอนอไปใส่วะ
ขอน้ำ เฮ้ยเฮ้ย
ยกหัวรอแล้วครับ สอนอ ตื่นมาเช็ครถแต่เช้าเลยครับ
แล้วก็จะระบีไปไม่จับ
<laughs> จานเอาไอ้กองแก้วมาคอนนั่น
ฮะ
เฮ็ดบ่าวเพิ่น
เนี่ยหมาสู
<coughs> โอ้ยไปลักไม้ไผ่เขามาแต่ใส่อีก
อ้าวของแท้ละ
ฮะ
ได้เขาหมดแล้ว
เห็นของไผ่ก็เอาสิ
เออ
อีพอเลย
เห็นอยู่ข้างศาลนะพูดกับตัดเอาแล้ว
<laughs> กี่การยกสายไฟมานี่บ้านนี่สายไฟโคตรหลายว่ะอีพอ นี่ครับตัดไม้ไผ่มาใส่เลยครับ เออที่เขาเอาไม้ไผ่มาใส่นี่เพราะว่ามันบ่อันนั้นครับไฟเลยเนาะมันบ่มูใหม่มูยังเนาะ
มาใหม่กับคนนั่นแหละ
บ่บ่ไอ้มันบ่ บ่น้ำกระแสนะ
งาใหม่หมูหัวกิ่งเลย
ฮะ
งาใหม่หมูหัวกิ่งเลย
งาใหม่บ่หูหัวเก่ง
เออ แต่มันถึงนี้ป่ะ
เออ
งาใหม่มันถึงนี้ก็มันก็ไปเลย
อ๋อ
มันก็เขียนหนี
อืม อ๋อตัวนี้ เอามาหยัดนี่เลยเลยเนาะ
งาน บอกว่า
โอ้
เฮ็ดเล็กเล่าเหลียดงามไม่ใช่ไง
เอื้อน <laughs>
มิชลินมานั่งขาวันนี้
โอ้ เห็นเราเหรียญงามๆเลยเนาะ
อันนี้โครงการซื่อๆนะตอนนี้มีเงินเฮ็ดหรอก
อืม <laughs>
อะไรนะ
เออไปล้างหน้าล้างตาไป เดี๋ยวจะเป่ากงเป่ากรองรถไถกัน โอ้ อิสะ โอ้ โอ้ย ฝุ่นก็เยอะเยอะครับพี่น้อง ต้องเป่าทุกวันครับไม่งั้นตันแน่นอนครับหม้อน้ำ